รู้หรือยังซื้อสินค้ากับ TikTok Shop ได้เงินคืนด้วยนะ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาอ่าเขาเรียกว่ามาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับมีหลายท่านถามผมว่านะครับซื้อสินค้าถ้าเราซื้อสินค้าเองเนี่ยนะครับใน TikTok เนี่ยใน TikTok Shop เนี่ยเราได้เงินคืนไหมนะครับวันนี้นะครับก็เลยจะมาบอกว่าวันนี้เราซื้อแล้วเราสามารถได้เงินคืน แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเพิ่มสินค้าของเราเนี่ยเข้ามาไว้ในส่วนของร้านค้าของเราก่อน ก็คือเราต้องเพิ่มมาไว้ที่หน้าร้านของเราก่อนแบบนี้นะครับเนี่ยเราเพิ่มมาไว้ที่หน้าร้านของเราแบบนี้ก่อน ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับก็เพิ่มสินค้ามาไว้ แล้วผมก็กดจิ้มเข้าไปนะครับผมกดจิ้มซื้อสินค้าไปหนึ่งรายการนี่นะครับผมซื้อไปแล้วหนึ่งรายการนะครับแล้วผมก็มากดจิ้มที่หน้าหน้าในหน้า ปรากฏว่า TikTok เขาตอบมาว่าเนี่ยเราได้รับค่าในหน้าห้าบาทนะครับเพื่อนๆไงงงไหมงงครับเพราะว่าเราซื้อสินค้าเองไงเราซื้อสินค้าเองไงนะครับแล้วสินค้าที่เราซื้อเนี่ยก็คือตัวนี้เห็นไหมครับเป็นกระดิ่งเนี่ยเราซื้อเองเห็นไหมเราได้ค่าในหน้าแปลว่าผมซื้อกระดิ่งอันนี้เนี่ยนะครับแค่เท่าไหร่ครับซื้อกระดิ่งอันนี้มาสามสิบเก้าบาทส่งฟรีนะตอนนี้ซื้อส่งฟรีก็เท่ากับซื้อกระดิ่งอันนี้แค่สามสิบเท่าไหร่ครับสามสิบ สามสิบสี่บาทอาตีถ้าประมาณสามสิบ สามสิบสี่บาทอ่าเห็นไหมแต่เราได้เงินคืนเพราะฉะนั้นวันนี้สายช็อปสายช็อปนะครับเพื่อนๆรีบเลยท่านใดที่ยังไม่มีนะครับระบบ TikTok Shop นะครับยังไม่มี TikTok Shop ในในหน้า TikTok ของเพื่อนๆเองนี่นะครับใครยังไม่มีตะกร้าแบบนี้นะครับวิธีการสมัครไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับที่ช่อง TikTok ของผมนะนี่เลยคลิกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับผมแนะนำวิธีการสมัคร TikTok Seller เอาไว้นะครับเพื่อนๆ TikTok Seller นะครับดียังไง TikTok Seller ให้เพื่อนๆดูตามนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเพื่อนๆจะสมัครผ่านเลยนะครับ TikTok Seller เนี่ยข้อดีก็คือมีเพื่อนศูนย์คนนะครับเพื่อนๆก็สามารถสมัครเปิดร้านค้าหรือว่าเข้ามาช้อปปิ้งนะครับหรือเข้ามาซื้อหรือขายหรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่กับระบบของ TikTok Shop ได้เลยนะครับไม่ต้องมีผู้ติดตามนะครับมีผู้ติดตามศูนย์คนก็ทำได้นะครับวันนี้แวะมาบอกเพื่อนๆแบบนี้ว่าวันนี้นะครับเราช็อปสินค้าใน TikTok Shop เนี่ยนะครับเราสามารถได้รับเงินคืนเพียงแค่เราเพิ่มสินค้าอ่ะเพียงแค่เราต้องสมัครนะครับเป็น TikTok Shop ก่อนแล้วเราก็ไปสมัครเป็นนายหน้าส่วนวิธีการสมัครนายหน้าเนี่ยนะครับผมแนะนำเอาไว้แล้วนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูในช่องของผมอีกเช่นกันอ่าเหมือนผมจะสมัครสอนเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะว่าอยู่ตรงไหนนะฮะการสมัครเป็นนายหน้ากับ TikTok นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวหาก่อนนะนี่นะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะนะครับการเป็นนายหน้านะครับเพื่อนๆพอเพื่อนๆโหลดติดตั้งตัว TikTok Seller เสร็จแล้วนะครับ ผ่านและพอผ่านและให้มาดูหัวข้อนี้นะครับ ก็จะสามารถ หนึ่ง ช็อปสินค้าได้เงินคืน สอง สามารถเอาสินค้าที่อยู่ใน TikTok Shop เนี่ยไปขายหรือไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆ แล้วเราสามารถที่จะได้รับรายได้ หรือที่เราเรียกว่า cashback ได้นะครับ เพื่อนๆก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้ามีข้อสอบถามอะไรนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจะมาตอบนะครับ ก็รีบเข้ามาช็อป รีบเข้ามาแชร์เพื่อสร้างรายได้กับ TikTok Shop นะครับ เพื่อนๆ เหมือนเดิมก่อนจบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันนะครับ กดติดตามนะครับ เจ้าของคลิปวิดีโอนะครับ กดใจ กดคอมเมนต์นะครับ กด repost กดแชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok นะครับ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ช่วยกันกดแชร์เพื่อให้ เพื่อนๆของเราเข้ามาสร้างรายได้กับ TikTok Shop ด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ